อีเจี๊ยบ เลียบด่วนลั่นแรงสำนักพุทธทำหน้าที่ตัวเองดีแล้วหรือยัง จากกรณีหญิงสาวรายหนึ่งเข้าร้องเรียนกับหมอปลา มือปราบสัมภเวสี อ้างถูกหลวงปู่แสง วัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยโสธร พระเกจิชื่อดังจับหน้าอก อ้างทำเพื่อรักษามะเร็ง ทั้งยังมีการอวดอุตริ มีเลือดปัสสาวะ สามารถกลายเป็นพระธาตุได้ จนเป็นข่าวโด่งดัง ก่อนเกิดการถกเถียงทั้งสองฝ่าย ซัดกลับทันทีว่าถูกจัดฉากหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วหลวงปู่แสงอายุเกือบร้อยปี อาพาธเป็นอัลไซเมอร์ ดังนั้นจึงทำอะไรไปจะไม่รู้ตัว ต่อมาทางด้านหมอปลาชี้แจงผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก หมอปลาช่วยด้วย ถึงกรณีที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่ามีการตั้งกล้องแอบถ่ายเพื่อจับผิด โดยระบุว่าตนเองทำเคสพระมาหลายครั้ง แต่เรื่องหลวงปู่แสงมีคนร้องเรียนมาสองเคส ซึ่งไม่มีคลิปหรือหลักฐาน ตนจึงส่งทนายเข้าไปในพื้นที่รอบแรกซึ่งก็มีพฤติกรรมเป็นไปตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียน แต่เราก็กลัวว่าจะไม่มีหลักฐานเอาไปให้นักข่าว จึงได้ส่งทีมเข้าไปเป็นรอบที่สอง ซึ่งรอบนี้น้องสองคนนี้กลัว จึงให้นักข่าวคนนึงไปเป็นเพื่อน แต่จังหวะที่ไปถึง เขากลับเรียกนักข่าวสาวเข้าไป ไม่เรียกสองคนก่อนหน้านี้เข้าไป นี่จึงเป็นต้นสายปลายเหตุทั้งหมด ยืนยันตนเองไม่ได้จัดฉากใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเชื่อว่าแม่ชีและพระลูกศิษย์รู้เห็นเป็นใจล่าสุดทางเพจอีเจี๊ยบ เลียบด่วน ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีหมอปลากับสำนักพุทธว่าเห็นด้วยอย่างที่สุดว่าไอ้หมอปลามันไม่มีหน้าที่จัดการพระไม่ว่าจะดีหรือเลวฟ้องมันเลย แต่คำถามคือแล้วไอ้หน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงมึงทำหน้าที่ของมึงดีหรือยัง แค่นี้ล่ะ โสสิโสสิ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ